สวัสดีครับทุกคน กินข้าวด้วยกันนะครับ เมื่อกี้อัดคลิปไปแล้ว แต่ว่ามันไม่บันทึกให้เรา ปลาร้าสับครับ เผ็ด ปลาร้าทรงเครื่อง ปลาแดกบองนั่นเองนะครับ นี่ ชอบปลาร้ามาก แต่ว่าปิ้งไก่ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ มีปิ้งไก่เหมือนเดิม ปิ้งไก่ซื้อทุกวันเลย แต่เพิ่มเติมคือมีปลาร้าสับ เพราะว่าเมื่อวานไปตลาดมานะครับ ก็เลยซื้อมากิน ข้าวเหนียวติดมือ มีความเชื่อว่าถ้าถ้าปั้นข้าวเหนียวแล้วติดมือแปลว่าไม่ใช่คน ไม่ใช่คนอีสาน แต่ข้อเท็จจริงก็คือมือเรามันไม่มัน คนอีสานส่วนมากเวลากินก่อนกินข้าวเขาจะเอามือไปแตะน้ำมันอย่างเงี้ยครับ แตะน้ำมันนิดนึงแล้วก็มาทามือให้มือมันให้มือมันมัน เวลาปั้นข้าวเหนียวมันจะได้ไม่ติดมือ ปลาร้ากินบ่อยมากนะครับ ชอบ ชอบกินปลาร้าสับ ปลาแดกบองมากครับ เพราะว่ามันอร่อยนะครับ กระปุกนี้สามสิบห้าบาทนะครับ ซื้อแถวหอพัก ตลาดนัด นะครับ ในรูปอาจจะมองไม่ค่อยชัด ฟินอเล่มาก เออ ทุกคนได้ยินเสียงก๊อปเมื่อกี้ไหม ฟันหักไปแล้วมั้ง เนี่ยครับ แล้วเราก็ต้วยกิน มันจะอร่อยมากถ้าสมมติว่ามีข่าอ่อนนะครับ ต้นข่าอ่อนๆเนาะ เอาไปลวกอะ แล้วมามาจิ้ม มันจะอร่อยมาก แตงกับถั่วก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ชอบ ข้าวโพดฝักอ่อนนี่อร่อยมากครับ เมื่อก่อน เมื่อก่อนที่บ้านปลูกข้าวโพดฝักอ่อน ก็คือเอามาลวกกิน มันกรอบมันหวานเนาะ กรุบกรุบกรุบอย่างเงี้ย ข้าวติดมือมือหนักมาก อย่าลืมหาอะไรทานนะครับ วันนี้วันอะไรวันพุธใช่ไหม นะครับ เวลาที่เราจะกินเราก็จะไม่ค่อยพูดเนาะ เพราะว่ามันอร่อย ฉันควรกินยังไงเนี่ย ปลาร้าเผ็ดนะครับ คนอื่นอาจจะพอดีแต่ตัวเองอะเผ็ดไง เพราะตัวเองไม่กินเผ็ด ส้มตำพริกห้าเม็ดก็เผ็ดแล้วครับ ส่วนมากก็กินห้าเม็ดนี่แหละ แล้วเราก็จะจ้ำอีกนะครับ เรากินคนเดียวเราสามารถจ้ำได้ แต่ถ้าเรากินกับคนอื่นเราก็จะต้องตักไป